สุดใดก็ได้มาโปนก็นะสวัสดีคนไทยทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาปักเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ ใน ของธรรมชาตินะครับเนี่ย เป็นของของโบราณเนาะของธรรมชาตินี่ยาวถึงนู่นเลยครับ อันนี้ก็มาปักเบ็ด ประมาณ หกสิบกว่าคันเนาะ เบ็ดไปไผ่เนาะ เหยื่อมากับเหยื่อเขียดเนาะเขียดเขียดตะโมเนาะ ไปไปลุยกันครับ เดี๋ยวยังไงก็ ขอตัวใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะเนาะ ตะเวนมันจะตกนะ อันเบ็ดก็เยอะเนาะ เดี๋ยวยังไงก็มาลุ้นกันพรุ่งนี้เนาะมันจะได้สักกี่ตัวเนาะ ถ้าผมพูดภาษาไทยผิดผิดพลาดไอ้ ผิดพลาดการใดเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็พูดไม่ชัดเดี๋ยวก็ พูดชัดนะครับ เอาเดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้าเนาะ
ครับสวัสดีตอนเช้าเนาะก็สุดใดปีปลื้มบน วันนี้ก็มือไกลเนาะ ก็ สวัสดีเนาะก็ มายามเบ็ดครับ ใส่เบ็ด ไอตอนเย็นเมื่อวานเนาะนี่ก็ มายามเบ็ดเช้า ไปไปลุยไปลุยกันว่าจะได้สักตัวเนาะ เดี๋ยวพูดชัดไม่ชัดนะต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปลุยกันครับ มีปลากิน เงียบจิ๊บเลย ที่ซองกับแห้วครับไม่มีตัวเลย จะไปลุยข้างหน้าครับถ้าตรงไหนที่มัน มันติดเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับถ้าตรงไหนที่ไม่ไม่มีตัวเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายครับ ไปไปลุยกันครับ ถึงหลังที่สามพี่น้อง จะมีตัวหรือเปล่าเนี่ย เบ็ดมัน งอนะ มีตัวหรือเปล่าอยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า อยู่พี่น้องอยู่ อยู่ อยู่ อยู่อยู่ เนี่ย หรือว่าไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่ครับ แต้มแรกแล้วครับ ไปลุยกันต่อครับมันจะมีตัวหรือเปล่า ไปลุยอีก ไป นี่เห่าครับ ไม่มีตัว พี่น้องดูคันเบ็ดนี่ดิ จมเลย ดูดิ เนี่ย คันเบ็ด ยังอยู่หรือเปล่า เนี่ย จมเลย โอ้หักเลยพี่น้อง เนี่ยโอ้โห ดูปลามัน ยังอยู่หรือเปล่า น่าจะไม่ น่าจะไม่อยู่แล้วนะ โอ้เสียดายเนาะ น่าจะใหญ่เนาะ คันเบ็ดมันหักเลย โอ้โถมน้ำปูเลยนี่ โอ้เจ็บนี่ปนาที่นี่ ตาละบะดอง นี่ บะดอง หักเลย มันจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยโอ้เสียดาย เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ เฮ้ยคันคันเบ็ดมันหายหรือเปล่าวะ เฮ้ย เนี่ย ตอนเย็นเมื่อวานใส่ตรงนี้นะ มันเบ็ดหายเนาะ เฮ้ย หายไปไหนวะ เดี๋ยวขอหาดูก่อน ลงห้าแล้วหาไม่เจอ คันเบ็ดหาย เนี่ยปักตรงนี้แหละ ไม่จะหายไปไหน ไม่ควรจะเอาหรือว่าปลามันดึงไปวะ ปักแน่นอยู่นะ เออ เสียดายเนาะ หายังไงเจอวะ เดี๋ยวไปลุยข้างหน้าต่ออีก ฝั่งนี้ก็ไปดูมาหมดแล้ว ไม่มีสักตัว เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวไปลุยฝั่งนู้นครับนู่นในป่าฝั่งนู้นครับเดี๋ยวจะมีตัวหรือเปล่าใส่ประมาณกับประมาณยี่สิบกว่าคัน เดี๋ยวจะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุยกัน เราลำบน ถึงแล้วครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนี่ย ถึงแล้วอุ้ย ตั้งเล็กทางนี้แห้วแล้ว เอ้ย เหยื่อหมด เหยื่อหมดอีกแล้ว ฝั่งนี้ หมดอีกครับโอ้โห กินดีเนาะแต่ไม่ติด โอ้โหฟังมาทำงานครับ เก็บเรือกันกันโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ใหญ่แค่ไหน ปลาอะไรวะ โอ้โหปลาช่อน ปลาช่อน ถึงตัวมาแล้วครับ ตัวสวยๆ อืม ใหญ่เป็นเลอเลยพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวขึ้นฟังก่อน ตัวหนึ่งเลย ลุยกันต่อ เดี๋ยว มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า โอ้โห กินดีจริงครับ เยี่ยม ไม่มีตัวแล้วพี่น้องเด้อ
ไปไปดูกันอีก
ดูอัตเต้ ไม่กันตรงเลยจ้ะ แต่ตัวออด ออดเมย์ของกูนะ เดี๋ยวอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นมาแก้ตัวใหม่ ตอนเย็นมามาแก้ตัวใหม่ กินดีมาก เหยื่อกินดี ไม่ติด อะไรวะ นี่ก็ไม่เหลือครับโอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวไปดู ปลาอะไรวะ โอ้โหหลุดแล้วพี่น้อง อืม เสียดายว่ะแล้ว แม่ โอ้โห เสียดายจริงครับน่าจะตัวใหญ่ อืม ไม่เสียดายมากเลย โอ้ฟังตีทำ เดี๋ยวนี้ไว้ให้ก่อน ทำงานครับ ปลาจริงๆนะ อืม ปลาดำปีเลย ตัวสวยๆ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอวางก่อน โอ้ยนี่เยอะยังอยู่ ยังอยู่ครับเนี่ย แม่ เดี๋ยวไปลุยข้างหน้าต่อเนาะ อันนี้เหยื่อยังอยู่ครับ อันนี้ก็อยู่อันนี้ก็ เหยื่อลอยเลย เดี๋ยวเก็บคันก่อน นี่ คันเบ็ดมันจมพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง มีตัวหรือเปล่านั่นนี่ มาเลยมาเลย โอ้น่าจะไม่อยู่เลยพี่น้อง โอ้โห โอ้โห กินขนาดจมเข้าไปเนี่ยเป็นอะไร สาเหตุอะไรเนาะพี่น้องคอมเมนต์มาด้วยเนาะ คอมเมนต์มาบอก มันเป็นอะไรเนาะทำไมมันกินจนแบบ เหยื่อนี่ หมดเกือบทุกลังเนาะไม่ไม่มีตัวไม่ติด เป็นอะไร เก็บก่อนนะ อันนี้เหยื่อยังอยู่ มีตัว โอ้ เห็นแต่ไกลเลยพี่น้อง อยู่ ยังอยู่ยังอยู่ ตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ปลาช่อนสวยสวย โอ้ ดูพี่น้องโอ้ โหอยู่ อยู่เดี๋ยว พี่น้อง โอ้ ตัวสวยสวย อ้วนตึ๊บเลยครับ อืม ได้ตัวนึง สิบกว่าอันไหนตัวนึงพี่น้อง โอ้น่าจะประมาณนี้หรือมั้ง กินเยอะดีนะ เดี๋ยวเย็นนี้นะมาแก้ตัวใหม่เนาะ เย็นนี้ใส่เลาะๆมาฝั่งนี้ เดี๋ยวเก็บกันเบ็ดก่อนนะ เดี๋ยว ไปดูแต้มว่าจะได้สักกี่แต้มเนาะเดี๋ยวไปดูปลากันเนาะ อันนี้น่าจะสองสามตัวเนาะเดี๋ยวไปดูกันเนาะ นี่บางปน ก็อันนี้ผลงานวันนี้เนาะ ประมาณห้าตัวเนาะ เดี๋ยว เมื่อวานได้ประมาณไอ้ตอนเย็นได้ตัวหนึ่งแต่ไม่ได้ทายเนาะ อันนี้ได้ประมาณห้าตัวเนี่ยตอนเช้านี่ ปลาสวยๆเนาะพี่น้องเนี่ย เสียดายคันเบ็ดตรงนั้นหายเลย เป็นไร ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมวิดีโอใหม่ๆเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเย็นนี้มาแก้ตัวใหม่ครับเดี๋ยว มาแก้ตัวฝั่งนี้เนาะ กินดีจริงครับ ใส่เยอะนี่หมดกับทุกอันเลยครับ อ๋อ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ